โอเคนะคะทุกคนสวัสดีกันด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้คือเราไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ แล้วก็วันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะพรุ่งนี้เหนือก็จะไปเทสโก้โลตัสนั่นเองนะคะ ไปดูโทรศัพท์เครื่องใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคนก็พรุ่งนี้รอติดตามด้วยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนโอเคนะคะ เราก็มา เจอกันอีกแล้วนะคะแล้วเราก็มาเจอกันอีกวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็ก่อนที่เรานะคะจะไปข้างนอกนั่นเองนะคะ เราก็ขออนุญาตนะคะ แต่งหน้าแต่งอะไรนิดนึงนะคะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปดูมือถือใหม่นั่นเองนะคะทุกคน เป็นอะไรก่อน คือทำไมต้องพูดแบบนี้ โอเคก็นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศตรงไหมวะ ตรงแหละนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศในการไปดู มือถือนั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแบบว่า แต่งสักนิดนึงละกันนะแบบว่าขอแต่งหน่อยนิดนึง นิดเดียวเนเดียว มันจะนานไปอย่างแรกคือต้องทาครีมกันแดดบอกเลยว่าครีมตัวนี้นะคะ ขอขายของนิดนึง <laughs> นานมาแล้วขายของแล้ว ครีมตัวนี้นะคะ ครีมกันแดดเวลาทามาแล้วเนี่ย มันจะแตกตัวเป็นน้ำแร่ เห็นปะ แตกตัวเป็นน้ำแร่ แล้วจะทำให้หน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสโดยที่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะคือขาวแล้วนะ กันแดดด้วยนะคะ กันแดด BB เนาะเป็น BB ตัวนี้เนาะ คือตัวนี้ทาเพื่อลายนะคะ ทาเพื่อกันแดดอีกรอบนึงนะเห็นไหม ทาปุ๊บคือแบบหน้าขาวกระจ่างใสวิ้งเลยอะค่ะ ดูดิ กันแดดตัวนี้คือดีดูดิ สีคือแบบแก เป็นละคนเลยว่ะเป็นคนละคนเลยว่ะ สีคือดีมากแล้วปรับผิวให้เราดูแบบ ขาวกระจ่างใสในพริบตานั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทาครีมก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวให้เรานะคะลงรองพื้นสักเล็กน้อย ก็คือเจ้าเก่าเจ้าเดิมไปเลย ชุบน้ำหน่อยนั่นเองนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นแป้งตัวนี้เลย นี่แป้งตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าดีมาก ใช้กับแป้งตัวนี้นะ แป้งตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดีมาก เพราะว่าเป็นแป้งที่แบบ หนึ่งขาวด้วยนะคะ หนึ่งขาวสอง มันทำให้หน้าเราดูสว่าง กันแดดในระดับหนึ่งด้วยนะคะ มาบอกเลยแม่ รีบ โอเค ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ เราก็จะใช้อายแชโดว์ในการทา ตา วันนี้เราจะทาสีอะไรกันดีหนอ อายแชโดว์ของเรา ชมพูพีชพีชหน่อยนะ มันจะพีชปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพีชหรือเปล่า น่าจะไม่พีชเนาะ นี่ วันนี้เราจะแต่งลุคนี้กันนะคะ ตัดตา เดี๋ยวเหนือรีบมากเลยอะ เดี๋ยวจะไปตัดออกนะคะ อันไหนที่เหนือไม่เอา ปัดแก้มนะครับ มาถึงการปัดแก้มของเราแล้ว เนาะ นี่นะคะ ลิปมันเนาะ ใช้เป็นลิปมันพอเพราะว่า เรา ไม่ได้เปิดเม็ด นี่เนาะ ก็ผมนะคะเหนือจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะในการฉีดเนาะทำให้ผมของเหนือนะคะนุ่มลื่นและก็มีน้ำหนักมากเลยนะคะเหนือฉีดมันก็ได้หลายวันแล้วนะผมเหนือคือนุ่มลื่นมาก บอกเลยแล้วกลิ่นหอมมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปเลย
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
โปรไฟล์ทันทีเลยว่าถูกใจ
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะคะเราก็ต้องใช้เสียงสดของเรานี่แหละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ อยู่ในรถเรียบร้อย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่ Tesco โลตัสแล้วนะแล้วก็อยู่ที่ตรง Mr. DIY นะนี่เนี่ยก็มากับแม่ พ่อก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ <laughs> วันนี้ก็จะมาดูโทรศัพท์นะคะถ้าโอเคเหนือก็จะซื้อไปเลยนะคะจริงไหมคะคุณแม่ขอคำตอบหน่อยค่ะ
โอเค
โอเคนะคะคุณแม่บอกโอเคอันนี้ก็กล้องสดนิดนึงทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะโอเค ตอนนี้นะคะตามจับพ่ออยู่นะคะ <laughs> ตามจับพ่อเดี๋ยว อยู่ไหนนะ หายไปแล้ว
เหนือหนูมั่วลูก ไปดูตรงช็อปไป
พ่อบอกพ่ออยู่มิสเตอร์โอเค number one หาพ่อไม่เจอนะคะล่าสุด ตอนนี้เหมือนจะเห็นแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้พูดดังไหม เนี่ยตามจวเธอแล้วเนี่ย
เจอแล้ว
โอ้ย ตามหาตั้งนาน
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเนี่ยก็ได้ซื้อมาแล้วนะคะรุ่นนะคะ รุ่นที่ซื้อมานะคะก็จะเป็นตอนแรกบอกว่าตอนแรกจะเอารุ่น Oppo แต่พอดีไปดูรุ่น Oppo มารุ่น Oppo นะคะบางเครื่องเนาะถ้าคุณภาพกล้องมันดีอ่ะบางเครื่องก็จะมาประมาณ12,000นะคะเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยก็ ประมาณหมื่นกว่าๆนะคะของเครื่องนี้นะแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเครื่องของพ่อเนาะที่ใช้แล้วก็ ไม่ได้เครื่องใหม่แล้วนะคะแล้วเขาก็เอามาให้นั่นนะคะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็มีเครื่องเป็นของตัวเองก็คือเป็นเครื่องที่แบบว่าเหนือชอบเองนะคะถ้า Oppo ไม่มีเอา vivo ก็ได้ เฉลยแล้วได้ vivo ว่ะ นี่ vivo ได้มาแล้วแต่ว่าตัวเครื่องนะคะเสียบแบตอยู่นั่นเองนะคะก็ ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นพวกเคสเนาะก็จะเป็นเคสสีขาวแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้อเคสเพิ่มมา100 บาทนะคะไปซื้อเคสเพิ่มมาเนาะเป็นเคสรูปหมีนะคะไปซื้อมาเนาะ จะได้ไม่ต้องซื้ออีกนะคะก็คือสลับกันใช้นั่นเองนะคะแล้วก็เขาก็จะแถมนะคะแถมพวกลำโพง1ลำโพง2หูฟังนะคะแล้วก็เป็นพวกที่ชาร์จแบตปกติเลยนะคะก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายนั่นเองนะคะก็เก็บภาพบรรยากาศที่อยู่ใน Mr. DIY มาสักเล็กน้อยนั่นเองนะคะแล้วก็ภาพตัดไปเลยอยู่ที่บ้านนั่นเลยเองนะคะก็คลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ละกันนะก็จะมีลำโพงมาให้นี่เป็นลำโพงเห็นปะเป็นสีเขียวเนาะเอาไว้ฟังแบบทัดลักดีนะก็โอเคอยู่ แล้วก็จะเป็นกล่องลำโพงเนาะแล้วก็จะเป็นหูฟังนี่หูฟังก็โอเคอยู่ใช้ได้สวยอยู่สวยดี หูฟังก็ไม่ได้ไก่กาอาราเร่ก็สวยอยู่ใน ระดับหนึ่งเลยนะบอกเลยว่าสวยอยู่ในระดับหนึ่งสามารถ cast เกม cast อะไรอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ตอนแรกกะว่าจะไปดูก่อนแต่พอไปเห็นเนี่ยปุ๊บโอ้ my god สีสวยมากนะคะแล้วก็ราคาก็ถูกย่อมเยามากนั่นเองนะคะให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ให้ทายก่อนว่าราคาเท่าไหร่ราคาอยู่ในนี้ ทายไม่ถูกใช่ไหมล่ะราคาของเจ้าเครื่อง vivo ที่เหนือซื้อมาในวันนี้นะคะราคาทั้งหมด
ราคาทั้งหมด
4,000 ขาดอีก100นะคะก็ประมาณ 4,500 บาทนั่นเองนะคะผมดีอยู่นะคะในระดับหนึ่งเนาะก็เป็นรุ่น vivo นะคะทุกคนก็รู้แล้วถ้าใครถามมาพี่เหนือใช้โทรศัพท์รุ่นไรพี่เหนือใช้โทรศัพท์รุ่นไร ทุกคนคะขออนุญาตทุกคนนะคะมาดูคลิปนี้นะทุกคนจะได้รู้ว่าเหนือใช้โทรศัพท์รุ่นไรต่อจากนี้เหนือก็จะใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ vivo เนี่ยเห็นไหมเนี่ย vivo เนี่ยนะคะ โอเคแล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์ได้มาเลยนะคะจะรอตอบคอมเมนต์ทุกๆคนเลยนะคะตอนนี้เหนือกลับมาก็ประมาณ เที่ยงบ่ายๆแล้วนะคะเหนือก็จะต้องไปกินข้าวและเข้าเรียนแล้วนะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะรีเสิร์ช รูปเครื่องให้ดูนะคะว่าเครื่องเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย